เข้าญี่ปุ่นได้แบบ ถล่มทลายอะค่ะ ก็เลยมั่นใจก็เลยปลูกที่เมืองไทย ค่ะณพอถึงจุดนี้เนี่ยผลผลิตในเรื่องของรสชาติเนี่ย เราสู้กับเจ้าของสวนเขาเจ้าของพันธุ์เขาได้อย่างสบายมาก เพราะว่าเมืองไทยเนี่ย พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยพร้อมมากๆนะคะ แต่เรายังจะต้อง ปรับปรุงในเรื่องของผิวอยู่ ซึ่งอาจจะขอให้ทาง อาจารย์คณพลช่วยดูให้นะคะ เราก็ยังต้องปรับปรุงอยู่ ซึ่งถ้าไปดูที่แปลงเนี่ย ก็จะได้คุยกันในรายละเอียดต่อไป พื้นที่ที่นู่นมีอยู่ 75 ไร่ แล้วก็มีมะม่วงทับทิมทองที่เราปลูกอยู่ประมาณ 2,000 ต้น ค่ะ ปัญหาที่ขอให้ทางอาจารย์ช่วยดูก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยน้ำ ที่เรามาใช้ปลูกพืชเนี่ยมันพอ แต่พอถึงระดับหนึ่งเนี่ยค่ะน้ำหายหมดเลย แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดก็คือว่าในช่วง มกรากุมภามีนา ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะต้องใช้น้ำมากที่สุด เพราะว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ มะม่วงออกดอก พอมะม่วงออกดอกเนี่ยเขาจะต้องรดน้ำอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้ดอกร่วง การผสมพันธุ์ดี ผิวออกมาสวย แล้วก็ต้นผลผลิตสมบูรณ์ เรามีปัญหาอย่างนี้เรื่อยมาทุกปี จนกระทั่งก็พยายามช่วยตัวเอง แต่ว่าเรื่องน้ำนี่มันเราไม่สามารถจริงๆค่ะ พออาจารย์ดีเซลเข้ามาช่วยเนี่ย เดี๋ยวทุกท่านก็จะได้เห็นผลผลิตว่า มันได้ในปริมาณที่เพิ่มขึ้นเป็น หลายเท่าจากที่มันควรจะได้แต่ว่ามันไม่ได้ เพราะว่าดอกมันร่วงไป ค่ะ แล้วก็ผิวพรรณก็ดูดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีอะไรที่จะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเกษตรจะมันยังไงก็องค์ความรู้มันไม่จบอะค่ะ แต่สำหรับตัวน้อยเองน้อยสนุกสนานที่ว่าจะทำแล้วก็ให้มันดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมา เดี๋ยวไปดูที่แปลงแล้ว